สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูโปรดครับ นั่นก็คือต้มยำเห็ดน้ำข้นครับ วันนี้ผมใช้เห็ด 4 ชนิดนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยาก รสชาติอร่อยกลมกล่อมได้ดั่งใจจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับต้มยำเห็ดน้ำข้นครับไปทำด้วยกันดีกว่า วัตถุดิบหลักที่ต้องมีนะครับนั่นก็คือเครื่องต้มยำนะครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะครับพริกนิดหน่อยนะครับเพิ่มความจี๊ดจ๊าดตามด้วยพริกเผานะครับ วันนี้ผมใช้พริกเผา2ช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดนะครับ1กระป๋องเล็กครับวันนี้เห็ดที่ผมใช้นะครับก็คือ4ชนิดนะครับก็มีเห็ดขาวนะครับแล้วก็ตามด้วยเห็ดออรินจินะครับแล้วก็ตามด้วยเห็ดภูฐานนะครับแล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางนะครับดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับเต็มปากเต็มคำน่าดูเห็ดทั้ง4ชนิดนะครับอร่อยทุกอย่างจริงๆครับเมื่อเตรียมของเสร็จแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ลงเครื่องได้เลยครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะครับกระชับรสชาติ1ก้อนเก๋ๆครับลงไปกับซุปก้อนนะครับทีนี้ก็ละลายพริกเผาได้เลยครับนี่ละลายซะก่อนนะครับไม่ให้เป็นก้อนนะครับ ลงไปครับพริกเผาลงไปเลย การทำต้มยำเห็ดแบบนี้นะครับปรุงน้ำต้มยำให้ได้ก่อนนะครับตามด้วยน้ำมะขามเปียกสักหน่อยนะครับ1กระบวย ตามด้วยความเค็มจากน้ำปลานะครับ2ช้อนโต๊ะทีนี้ก็ลงนมข้นจืดได้เลยครับปืด1กระป๋องนะครับ เมื่อเราปรุงรสแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด โอ้โหกลมกล่อมความเค็มได้ความเปรี้ยวมาแล้วก็มีความหวานเล็กๆจากน้ำพริกเผาโอ้โหอร่อยอะคุณเอาละทีนี้ก็ลงเห็ดฟางได้เลยครับบึ้มไปเลยโอ้โหคุณ ดอกใหญ่มากตามด้วยเห็ดขาวแล้วก็เห็ดเออเรนจินะครับ คุณเต็มหม้อเลย <laughs> โอ้น่ากินมากอ่ะทีนี้ก็ลงเห็ดภูฐานได้เลยครับ ค่อยๆโดนใจเด็กๆละงานเนี้ยเมนูนี้ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับเห็ดล้วนๆเลย4ชนิดเอาละทีนี้ก็รอเห็ดของเราสุกครับเต็มหม้อเลยคุณ เอาละเดือดแล้วครับผมมาดูกันแช่งนี่โอ้โหคุณกลิ่นหอมมากๆเลยดูสิครับโอ้โห คุณน่ากินมากทีนี้ก็อดใจไม่ไหวที่ต้องซิมเบิงอีกเทือ <laughs> หลังแล่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้คุณลงตัว perfect ความเค็มได้ความเปรี้ยวพื้นฐานได้นะครับมีความหวานเล็กๆจากพริกเผาแล้วก็นมสดนะครับจบท้ายด้วยผักหอมๆได้เลยครับผักชีฝรั่งนะครับ <laughs> ผักชีฝรั่งที่ฝรั่งไม่รู้จัก เอ๊ะบ้านเขามีหรือเปล่านะผักชีฝรั่งนะน่าจะมีแหละหรือมีแต่พาสเล่ก็ไม่รู้นะโอเคป้าจัดจานกันดีกว่าครับเสร็จแล้วครับกับต้มยำเห็ดน้ำข้นนะครับวันนี้ผมใช้เห็ด4อย่างแต่งานนี้ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า
เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำเห็ดน้ำข้นค่ะกำลังร้อนๆเลยค่ะ
ไข่ตุ๋นของคุณยายเสร็จแล้วครับ
ห้ามแย่งคุณยายนะวันนี้
ไส้กรอกอีสานทอดกับหมูทอดเสร็จแล้วครับ
และไข่ตุ๋นวันนี้นะฮะผมใช้ปลาแซลมอนนะครับจากพี่อมพรส่งมาให้ผสมไปในเนื้อไข่ให้คุณยายยายชอบเอาละมากินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
น้านิวกินข้าวกับผมนะครับ
อันนี้ปากหวานขึ้นทุกวันทุกวัน
กินข้าวด้วยกันนะครับ
หนูเอ้ยมายัง
ครับ ครับผม
มากินข้าวกับแม่เร็วมาลูกมา
วันนี้กับข้าวหลายอย่างครับแม่จ๋า
กับข้าวหลายอย่างเลย
ต้มยำเห็ดน้ำข้นปราศจากเนื้อสัตว์นะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์นะเพราะเรามีหมูทอดอยู่
ไข่ตุ๋นของคุณยาย
<laughs> ครับผมชิมเป็น มันมีความกลมกล่อมหวานๆเพราะว่าใส่พริกเผาสำหรับคนที่รักเห็ดอ่ะอย่าพลาดเชียวนะคุณจริงๆ
นะครับ
ครับ
ล้ำขนาดครับ
โอ้โหเฮ้ย advance ว่ะโอ้ยขึ้นเหนือขึ้นเหนือขึ้นเหนือไม่ธรรมดาเวลาจะกินต้มยำแบบนี้นะครับต้มยำทุกชนิดเนี่ย
เนื้อเหนือเนื้อเหนือ น้องของหนู
ต้องราดน้ำฉ่ำๆใช่ไหมที
ครับ
และที่สำคัญนี่หมูทอดพุทธิชัยต่อไป
ขอบคุณครับ
โอ้โหเห็ดฟางดอกเบ้อเริ่มเลย คุณ
เห็ดฟางดอกใหญ่ครับ
นุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มๆหนึบๆอ่ะวันนี้ตาใช้เห็ด4อย่างเห็ดฟางเป็นเอกแล้วก็เห็ดภูฐานแล้วก็มีเห็ดออรินจิแล้วก็มีเห็ดชิตาเกะมันนะเห็ดขาวเขาเรียกว่า white mushroom อ่ะ mushroom ด้วยนะแอปเต้นนี่ไม่ต้องห่วงเลยคุณครูเรียกไปตบเลย
มัชลูม
ไข่ตุ๋นของแม่สักหน่อย ก็นี่แหละที่แม่ชอบอ่ะ
อร่อยดี
ครับอย่างไรซะก็ขอบคุณพี่อภรด้วยนะครับที่ส่งมาให้นะครับอร่อยจริงยอมรับเลยส่งมาจากญี่ปุ่นลุยต่อกับเห็ดฟางครับ น้ำซุปสักหน่อย ว้า
เดี๋ยวผมซดมั่งตา
สำลักซะมั้ง
รสชาติเป็นไงบ้างมันมีความหวานเล็กๆใช่ป่ะ
ครับ
เพราะว่าใส่พริกเผาแต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
พริกเผาหวานด้วยเหรอครับ
พริกเผาเยอะแค่นี้หวานสำหรับใครที่อยากจะงดเนื้อสัตว์นะครับก็ลองทำต้มยำเห็ดกินนะใส่เห็ดเยอะๆหลายๆอย่างแล้วเห็ดเนี่ยแม่จ๋าเอาไปทำน้ำยาเห็ดกินกับขนมจีนก็อร่อยนะ
ได้ทำน้ำยาก็อร่อย
ขอหน้าทำน้ำยาเห็ดใช่ไหม คือขนมจีนใช่ไหมที
ดีค่ะ
ครับ
ช่วงนี้บ้านเราฝุ่นเยอะนะแม่เนาะ
มันเยอะ แล้วชักเริ่มไอเอ่ยกันไปยกใหญ่เลยนะ
ผมเห็นแม่อายบ่อยเลยอะ
แต่ยังดีนะบ้านเราอ่ะ
ครับ
ยังดีก็ทางเชียงใหม่นะ
ครับ
ทางเชียงใหม่ก็ว่าต้องปิดประตูนะอยู่ในบ้าน ไม่ออกกลางแจ้งเลย
ออกตอนกลางวัน
อืม
แย่ก็บ้านเรานะ
แล้วตอนที่ใกล้ปิดภาคเรียนอย่างนี้ทีคุณครูก็ชวนไปไหนนะ
ไปศึกษานอกสถานที่ครับ
ที่จังหวัดไหนอะลูก
นครนายกครับ
ไปแบบไหนอะไปค้างหรือไปเช้าจึงกลับ
ไปเช้าเย็นกลับครับ
จ๋าได้ไปปะ
หนูไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้ไปใช่ไหมทีไปใช่ไหมไม่เป็นไรจ๋าแต่พุทธิชัย
ครับ
หมูกระทะจะเกิดขึ้นในบ้านเราเพราะทีไม่อยู่
พี่หิตต้องพลาดของเด็ด
<laughs> แต่ช่วงนี้จ้าจ๋าเนี่ยเข้าสอบยัง
ยังค่ะ
พุทธิชัยอ่ะ
ตอบแล้วครับ
ผ่านเปล่า
ผ่านครับ
เฮ้ยถ้าผ่านแล้วคุณครูก็บอกว่าไง
จะพาไปกินหมูกระทะครับ
<laughs> น่ารักจังเลยคุณครูหน่อไม้กองของเราเนี่ยคุณครูชื่ออะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ครูเตี๋ยว น่ารักจุงเลยขอบคุณด้วยนะครับคุณครู แม่จ๋า
จ๋า
วันนี้มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาส่งข้าวหมากข้าวพลูมาให้แม่ครับนี่ครับผมขอบคุณมากนะครับน้องวิทย์นะครับก็คือน้องวิชิกิ
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากให้เป็นข้าวหมากข้าวพลูกับยายชวด รับครับ
ขอบคุณนะหนูเอ้ย
ครับ
สวัสดีธุนะให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองลูกนะลูกนะให้อยู่เย็นเป็นสุขชนะให้ร่ำให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลย
ครับผม
แม่ดีใจลูก ดีใจมากๆเลยซื้อหมากกิน
ส่วนหนึ่งแม่ก็แบ่งทำบุญด้วย
แบ่งทำบุญด้วยไม่ได้กินหมากกันทั้งหมดทั้ง
ขอบคุณนะครับน้องวิชิกินะครับน้องวิทย์
ดี จ้าดีใจจริง
ครับผมแต่เขาก็เข้ามาทักทายเราบ่อยเวลาเราไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook
ขอบคุณนะคะที่ส่งข้าวหมากข้าวพลูมาให้คุณยายค่ะ
จ้าขอบคุณจ้าหนู
ขอบคุณครับพี่วิทย์
ขอบคุณครับที่ส่งข้าวหมากข้าวพลูมาให้ยายนะครับ
แล้วเขาจำได้เขาชอบมากเขาชอบธีรพัฒน์หาปลาเขาชอบจ๊ะจ๋าอ่านคอมเมนต์ <laughs> แล้วก็เขาเอ็นดูยายชวดเห็ดฟางอร่อยจริงนะครับคุณ อร่อยจ๋าว่าไงรสชาติ
อร่อยที่สุดค่ะ
มันนุ่มใช่ไหม
นุ่มใช่มีความนุ่ม
แล้วก็มันจะมีความ
กรุบ
กรุบความนัวของมันแล้วก็มีความหวานเล็กๆใช่ไหมที
ครับ
<laughs> กำลังเข้าปากเลยถือว่าผ่านป่ะรสชาตินี้
ผ่านครับ
เฮ้ยตกลงนี้มันใช้ได้เลยนะเนี่ย <laughs> แล้วเราอ่ะผ่านมา
ผ่านครับ
โอ้ย
ข้าวออกปาก
โอ้ยอายเขานะเนี่ย
เห็นไหมแล้วข้าวออกปากเลย
กำลังเคี้ยวอยู่เลย
ข้าวออกปากเลย
ข้าวออกปากเลยวุฒิชัยงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราขอโม้ยาวเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
โอเค
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เดี๋ยวคืนนี้ก็จะต้องเตรียมตัวไปเที่ยวแล้วนี่ไปกี่โมง
ไปตี 3ครับ
ไปที่จังหวัด
ไปนครนายกครับ
ไปยกนากลับบ้านเลยนะ
หนู แม่อิ่มแล้วลูกหนูอิ่มยังแม่อิ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่นะลูกนะ
ไข่ ครับวันนี้ไข่ตุ๋นแม่ให้ผ่านป่ะจ๊ะ
ผ่านผ่านผ่าน
นุ่มดีไหม
อร่อยดี
เห็นไหมแม่บอกว่าอร่อยปลาแซลมอนขอบคุณพี่คาบดาอัมพรด้วยนะครับและก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณน้องวิทย์ด้วยนะครับหนุ่มน้อยวิชิกินะครับธุรกิจกำลังรุ่งเรือง ครับสุดยอดเลยคนนี้
นะขอให้รุ่งเรืองตลอดไปเลยลูกเอ้ย
เก่งเก่งเก่ง โอ้โห
สำลัก สำลักไหม
<laughs> ลุ้นให้พลาดจริงๆเลย <laughs> แต่ไม่เอาเดี๋ยวข้าวออกจากปากเหมือนเจ้านี่ <laughs>
<laughs>